รู้กันไหมว่าครั้งหนึ่งฮินาตะเคยกลายเป็นสุดยอดซิกมาสาวด้วยนะ เรื่องมีอยู่ว่าหลังจากที่นารูโตะฝึกวิชาจนเก่งกาจเขาก็เริ่ม popular ในหมู่สาวๆ งานนี้ฮินาตะสาวขี้อายที่แอบชอบนารูโตะมานานก็ถึงกับใจสลาย แต่ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจรวบรวมความกล้าไปสารภาพรัก แต่เดี๋ยวก่อนศัตรูที่แท้จริงของเธอไม่ใช่สาวๆที่มารุมจีบนารูโตะแต่เป็นซาสึเกะแพ้ให้ผู้หญิงยังพอเข้าใจ แต่นี่ดันมาแพ้ผู้ชายซะงั้นเทมาริเห็นแล้วสงสารเลยส่งหนังสือที่ตัวเองแต่งเส้นทางสู่การเป็นซิกมาสาวมาให้ฮินาตะอ่านแล้วตาโต เอาละถึงเวลาสู้เพื่อรักแล้ว แล้วในค่ำคืนที่แสนโรแมนติก ระหว่างที่นารูโตะกับซาสึเกะกำลังหวานใส่กันอยู่ฮินาตะก็ปรากฏตัวมาในลุคใหม่ เปลี่ยนจากน้องหนูขี้อายเป็นสุดยอดซิกมาสาว ที่โหดดุดันแล้วก็ที่สำคัญเซ็กซี่ขึ้น แล้วก็ซัดเตะพามากใส่ซาสึเกะเต็มแรง นารูโตะเห็นแล้วถึงกับเคลิ้มแต่ซาสึเกะยังไม่ยอมแพ้ พยายามจะใช้วิชาเนตรแต่ดันโดนทิ่มตาซะก่อนแถมยังโดนเตะปลิวไปอีกรอบ แต่เขาก็ยังกลับมาได้
คราวนี้งัดไม้ตายซูซาโนโอะออกมา
แต่ก็ยังสู้พลังซิกมาของฮินาตะไม่ได้อยู่ดี สุดท้ายฮินาตะก็ได้คู่กับนารูโตะอย่างที่หวัง ส่วนซาสึเกะที่บาดเจ็บหนักก็ถูกซากุระลากกลับไปดูแล แบบไม่มีทางหนีได้อีกต่อไป ของล้ำค่าของฉัน